สวัสดีค่ะแมทนิวนะคะวันนี้นะคะเราได้ทำการเล็บแรกนะคะเราได้ทำการ
แบ่งกลุ่มไปตรง
ดูหางปลาหางนกยูงนะคะต่อไปแลบต่อไปนะคะเราจะทำการผ่าตัดดูหัวใจหมูนะคะ อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมคะผ่าหัวใจหมูค่ะเราไปดูวิธีการผ่าตัดกันเลยค่ะว่ามีวิธีการผ่าตัดไงคะเชิญค่ะ
นั่งที่เดิมอีกแล้ว
ตอนที่แล้วผมผ่าปอด
วันนี้มันเกิดพิมพ์ใช่ไหมคะพิมพ์
อ้าวนี่มันเกิดพิมพ์ไง
โอ้นี่เขาเปลี่ยน
ไอพิมพ์
อ้าววันนี้วันเกิดพิมพ์เห
พิมพ์ Happy birthday
รอ
ยังหวั่นอะไรให้พิมพ์ยังไหว
มีวันเกิดพิมพ์อยู่ในปีนี้ด้วยเหรอ
ตั้งกล้องไว้
เหม็นหมู
เอานี่ออก
ข้อที่หนึ่งให้ทำอะไรอ่ะ
สังเกตขนาดรูปร่างภายนอกและหลอดเลือดเล็กๆที่ผิวรอบนอก เออหัวใจเราต้องเล็กกว่าเนาะ เท่ากับ
เพราะหมูมันอ้วน
หมูมันอ้วนนะเออแล้วหมูเท่ากำมือหรือเท่า
แล้วหมูกำมือไง
ว่าหมูมัน
เฮ้ยหมูมันเท้ามันทำไม
เล็ก
หมูกำมือไงครับ
เอาแขนใหญ่วะ
ข้อที่หนึ่งอะไรนะอ่าน
อ๋อกำมือ
ขนาดรูปร่าง
ค่ะ สังเกตข้อสองสังเกตความหนาของผนังหลอดเลือดที่ติดต่อกับหัวใจ
ก็ ไปเดินบนเรื่องคน
หนา
เดียว
ไม่มีเขาในกล้อง
แล้วก็ใช้แท่งแก้วปลายด้านคู่หรือนิ้วมือสอดลงไปตามหลอดเลือดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
พิมพ์เฮ้ย
ไออีรูยักษ์น่ะ เป็นไงบ้างใหญ่สุด มันจะมีอีก
แหวกหัวแล้วค่ะ
อันนึงเข้าไปอ่ะ
เอาแย่ทุกคนแล้วแย่
อยากแย่ ต้องแย่
ทุกคนนะ
เฮ้ยอยากแย่แก่แล้วทำไมอ่ะ
แลบอ่ะ
เอาอีกแกหมี
เข้าไปตรงนี้อ่ะตรงนี้วะ
นี่ถ่ายรูปหมีไปนี่ถ่ายรูปหมีไป
ไม่อยากแย่
แย่ทุกคน
แล้วแย่บ้าง
แย่ทำไม
แย่ทุกคนไหนๆมือก็เหม็นปลาแล้วเหม็นหมูสักอย่างจะเป็นไร
ต่อไป ข้อสามเลยนะ
จานแม่งมีกี่รูแม่งการ์ดแย่หมด
เฮ้ยไปลองเฮ้ยลองวางตามนี้
ตายครับมองกล้อง
มันไม่มีตรงนี้
เฮ้ยทางนั้น วางไว้ก่อน
อันนี้กำลัง
อะไรอย่างนี้
ศึกษาการเผาใจหมูอยู่นะ เดี๋ยวเราจะส่งคลิปนี้ไปให้อาจารย์กรวรรณดู
ตอนนี้ก็เป็นสุริยะว่า
ยังไม่เห็นหน้าการ์ดเลยตายแล้วพอหยุด